ไม่ต้องตกใจไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่วิดีโอเก่าออกมาอัพใหม่นะครับ นี่วิดีโอใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แต่มันคือตัวเดิมครับ Cubot kingkong ห้า Pro ครับ วันนี้ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลกแล้วครับ
ห้าห้าห้า Infinity
อย่างที่ผมบอกไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าแบรนด์โทรศัพท์ Cubot ครับกำลังจะมีโทรศัพท์ตัวใหม่ออกครับเป็นรุ่น kingkong ห้า Pro ใช่ไหมครับและวันนี้ครับณวันที่ผมลงวิดีโอนี้ครับ ยี่สิบเก้า มีนาคมครับเริ่มแล้วครับมันวางขายจริงแล้วครับซึ่งแน่นอนครับวันแรกสุดที่เปิดตัวนี้เขามีจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษครับเอาอย่างนี้นะครับมาดูพร้อมกันเลยครับอ่านี่นะครับเพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับเพื่อจะเจอเป็นเว็บไซต์ AliExpress อันนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับอันนี้คือ Cubot Official Store เลยนะครับเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Cubot เข้ามาขายเองนะครับอ่ะเข้ามาครับอันดับแรกอันบนก็เห็นโฆษณาอยู่ครับ Anniversary Sale นะครับช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสอง นี่นะก็จะมีสินค้าของเขาลดราคามากสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่เอาตัววันนี้ดีกว่าครับที่มันเพิ่งเปิดตัววันนี้เลยนะครับตรงนี้ครับนี่แหละครับ kingkong ห้า Pro ครับก็คือจะมีราคาพิเศษกับช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสอง นี้เช่นกันครับราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับที่สำคัญถ้าซื้อช่วงนี้ได้ของแถมเป็นหูฟังด้วยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าราคานี้มีแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดหลังจากนี้ไปมันจะปรับราคาขึ้นไปเป็นราคาปกติของเขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ของถูกต้องรีบครับมีเวลาแค่ไม่กี่วันนี้เท่านั้นนะครับการสั่งของใน AliExpress เดี๋ยวนี้ง่ายดายครับเหมือนแอปช้อปปิ้งทั่วไปครับสั่งปุ๊บเขามาส่งให้เลยครับทุกวันนี้การส่งของข้ามประเทศเป็นเรื่องง่ายแล้วครับหรือว่าถ้าตัวนี้ไม่เป๊กเพื่อนๆก็ดูตัวอื่นก็ได้ครับด้านล่างก็จะมีแบบโปรโมชั่นอื่นๆตัวอื่นเยอะแยะมากมายครับแบรนด์ Cubot นี้มั่นใจได้ครับเพราะว่าเจ้าตัวโทรศัพท์หรือไม่ก็ตัวอุปกรณ์อื่นของเขาอ่ะคุณภาพดีในราคาที่จับต้องได้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเรื่องที่ผมจะบอกเพื่อนๆในวันนี้นะครับแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าเขาแจกฟรีสิบเครื่องครับเพื่อนๆเข้าไปทำ quest ของเขาหรือยังครับแล้วเป็นไงครับประกาศผลแล้วเพื่อนๆมีใครได้บ้างครับแสดงตัวหน่อยเร็วในสิบคนผมว่าต้องมีสักคนเลยที่ดูผมอยู่แล้วได้ไปนะครับไหนใครได้ใครได้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่ได้ไปนะครับส่วนคนที่พลาดไปไม่ต้องห่วงครับเวลา Cubot จะออกสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับเขาจะมีให้ลุ้นแบบนี้เสมอครับถ้ามีข่าวอะไรคืบหน้าอัปเดตใหม่เดี๋ยวผมจะมาแจ้งเพื่อนๆได้ทราบเป็นคนแรกเลยนะครับให้เพื่อนได้เข้าไปลุ้นเป็นคนแรกๆเผื่อจะมีสิทธิ์ได้ของฟรีกับเขาบ้างนะครับแต่ถ้าคนขี้เกียจรอครับไม่อยากจะมาลุ้นอะไรอย่างนั้นพอมีกำลังที่จะซื้อได้ซื้อเลยครับราคาคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปแน่นอนครับผมกล้าพูดเลยนะครับว่าราคาเนี่ยถ้าซื้อแบรนด์ที่เบอร์พอแบบมีชื่อเสียงในบ้านเราหน่อยนะจะได้ตัวที่ต่ำลงมากว่านี้อีกต่ำลงกว่าแบบเยอะเลยครับคือถ้าตัวนี้ถ้าเทียบกับในไทยก็เกือบเกือบเกือบเรือธงแล้วอ่ะนะแต่ราคาเท่าตัวต่ำๆเลยอ่า ก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนกำลังคิดที่จะซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่อยู่นะครับคิดอะไรไม่ออกก็เอาตัวนี้ไปทดลองใช้กันดูได้นะครับมีของดีๆผมก็ต้องมาบอกต่อเพื่อนๆใช่ไหมล่ะครับอ่าในวันนี้มีเท่านี้แหละครับผมมาบอกข่าวดีให้เพื่อนๆฟังเฉยๆนะครับรอดูนะครับวิดีโอหน้าผมจะทำอะไรต่อครับพิสูจน์ทดลองพับกระดาษเตือนภัย how to โอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดระฆังไว้นะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับไปสั่งดีกว่าก็ซิล่า kingkong กำลังดังพอดีสั่งโทรศัพท์ kingkong มาสู้ก็ซิล่าดีกว่าเอออืม